คุณพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม นี่คือตู้บ่นหมอนะครับ คุณพี่มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจหรือว่ากังวลใจอยู่หรือเปล่าครับ ถามได้ทุกเรื่องเลยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ เดี๋ยวผมไปหาคำตอบจากคุณหมอมาให้ครับ
อืมคืออย่างนี้ค่ะ คือเพิ่งไปตรวจสุขภาพมาค่ะ แล้วผลค่าน้ำตาลในเลือดได้125แต่งงมากว่าหมอจะตื่นเต้นทำไม ในเมื่อยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะเป็นเบาหวานสักหน่อย อาการก็ไม่มี สังเกตจากฉี่ก็ไม่มีมด ปลอดภัยใสๆเลยค่ะ
นั่นน่ะสิครับ ค่าน้ำตาลก็ไม่เกิน อาการก็ไม่มี คุณหมอจะตื่นเต้นทำไม คุณหมอครับ ช่วยให้คำตอบหน่อยสิครับ
ได้เลยครับตรวจร่างกายน้ำตาลตอนเช้าได้ 125 นะครับ ใช่ครับ เกณฑ์ที่เราวินิจฉัยว่าเป็นโรคเบาหวานนี่คือถ้าเกิดน้ำตาลตอนเช้า หลังจากงดน้ำงดอาหารเนี่ยมีค่ามากกว่า 126 อันนั้นคือเรียกเป็นโรคเบาหวานเนาะแต่ 125 ก็ไม่ได้ปกตินะครับ คนปกติเลยเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดงดน้ำงดอาหารมาตรวจน้ำตาลตอนเช้า ควรต้องน้อยกว่า 100 ครับ ถ้าเกิดเรามากกว่า 100 ถือว่าผิดปกติแล้วครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีค่าน้ำตาลอยู่ระหว่าง 100 ถึง 126 เราเรียกว่าคุณมีภาวะก่อนเบาหวานครับ คือตอนนี้ยังไม่เป็นเบาหวานหรอก แต่ถ้าเกิดว่าไม่ทำอะไร ไม่ปรับพฤติกรรม ไม่ปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ กลายเป็นโรคเบาหวานแน่ๆโรคเบาหวานเนี่ยนะครับเป็นโรคที่ไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่ อาการอย่างพวกปัสสาวะบ่อย หิวน้ำบ่อย น้ำหนักลด อันนี้จะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าน้ำตาลสูงมากๆแล้ว เช่นมากกว่า 180 มากกว่า 200 นะครับ เมื่อกี้เห็นบอกว่าปัสสาวะไม่เห็นมีมดขึ้นเลย โอ้โห ถ้ารอให้มดขึ้นเนี่ย น้ำตาลสูงมากๆแล้วครับ 200 อย่ารอให้เป็นแบบนั้นเลยนะครับ โรคเบาหวานเนี่ยครับเป็นโรคที่มันค่อยๆเกิด ค่อยๆเป็น ค่อย ๆ ไปครับ เพราะฉะนั้นกว่าที่น้ำตาลเราจะมากกว่า 100 แล้วก็พัฒนากลายเป็นโรคเบาหวานที่มากกว่า 126 เนี่ยครับ มันใช้เวลามาสักพักแล้ว ถ้าให้ผมเดานะเจาะน้ำตาลตอนเช้าได้ 125 เนี่ยครับ แสดงว่าน้ำตาลผิดปกติมาหลายปีแล้ว อาจจะสัก 4-5 ปีได้แล้วครับ ซึ่งสาเหตุหลักๆเนี่ยมันเกิดจากการที่เราใช้ชีวิตไม่เหมาะสมไม่ถูกวิธีครับ เราเลยเรียกว่าเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เกิดจากการที่เรากินอาหารปล่อยให้น้ำหนักตัวเยอะขึ้น ไม่ออกกำลังกาย ไม่ active ไม่มีกิจกรรมนะครับพอเราน้ำหนักตัวมากขึ้น ร่างกายก็เกิดภาวะที่เรียกว่าดื้ออินซูลิน และทำให้น้ำตาลเนี่ยสูงขึ้นกลายเป็นโรคเบาหวานในที่สุดครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่รู้ว่าตัวเองน้ำตาลไม่ปกติอยู่ในภาวะก่อนเบาหวาน แล้วก็ไม่อยากเป็นโรคเบาหวานมากๆนะครับมีวิธีปฏิบัติตัวง่ายๆนะครับอันที่1ก็คือต้องลดน้ำหนักครับคำแนะนำก็คือว่าต้องลดน้ำหนักประมาณสัก 7% จากน้ำหนักตัวตั้งต้นคิดง่ายๆ ถ้าหนัก 100 กิโลลด 7 กิโล แค่นี้คุณก็จะไม่เป็นโรคเบาหวาน อันที่ 2 ต้องออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายสำคัญมากๆเลยนะครับ เราแนะนำให้ออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งเนี่ยได้ประมาณสัก 150 นาทีครับ และสุดท้ายนะครับคือการพักผ่อนการนอนหลับให้เพียงพอครับ เวลาที่นอนเหมาะสมอยู่ประมาณสัก 6-9 ชั่วโมง ลดน้ำหนักออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอเป็นวิธีการปฏิบัติตัวให้เราเนี่ยไม่เป็นโรคเบาหวานครับเนื่องจากโรคเบาหวานเนี่ยเขาไม่ค่อยมีอาการครับเราก็เลยแนะนำให้คนที่มีความเสี่ยงเช่นอายุมากกว่า 35 ปี หรือว่ามีโรคประจำตัวอย่างอื่นนะครับไขมันความดันพวกนี้ครับให้เข้ามาคัดกรองโรคเบาหวานโดยการตรวจเลือดครับเพราะฉะนั้นมาคัดกรองกันนะครับถ้าคุณอายุมากกว่า 35 ปี หรือมีความเสี่ยงครับว่าไงคุณโบชัดเจนนะครับ
ชัดเจนสุดๆเลยนะครับผมถือว่าระดับของคุณพี่เนี่ยปริมๆแล้วนะครับผมต้องหมั่นตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีเลยนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับผมเอาเป็นว่าเจอตู้บ่นหมอแบบนี้ที่ไหนเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรทุกเรื่องถามมาได้เลยนะครับเราจะได้คำแนะนำดีๆจากคุณหมอแบบนี้เลยนะครับส่วนครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันวันนี้ตู้บ่นหมอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Rama Channel กันด้วยนะครับ